ผัสสะกับการปฏิบัติธรรม จากบางส่วนในวันแรกของงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธ ครั้งที่ 44 ณ บวรราชธานีอโศก พ่อครูสมณโพธิรักษ์กล่าวว่า
มีผัสสะ เป็นเหตุให้เกิดเกิดทุกสิ่งทุกอย่างเลย พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้รู้จักความ ว่าไอ้ทำยังไงมันเกิดมันเกิดเกิดเกิดแล้วทำยังไงมันจะดับว่า อะไรมันเกิด มันเกิดมาเป็นอะไร มันเกิดมาทำไม มันเป็น question mark ไปหมดเลย มันเกิดมาทำไมเกิดมาทำอะไร เกิดมาแล้วเกิดมายังไงแล้วจะเป็นยังไงต่อไป แล้วจะไปยังไงมาไงจะดียังไงจะไม่ดียังไง ท่านก็จับ ประเด็นได้สำคัญก็คือประเด็นสุขประเด็นทุกข์ อ๋อ
ทำไมศาสนาพุทธจึงให้ความสำคัญกับคำว่าผัสสะ ผัสสะทำให้เกิดสุขเกิดทุกข์ ผู้ปฏิบัติธรรมสามารถทำให้สุขทุกข์หมดลงได้จากผัสสะที่มากระทบ ทำไมผัสสะจึงมีความสำคัญกับการปฏิบัติธรรม สิกขมาศกล้าข้ามฝันอโศกตระกูลได้อธิบายขยายความไว้ดังนี้ค่ะ
ว่าผัสสะเนี่ยจะทำให้เห็นตัวจริง ตัวจริงของกิเลสคือวิญญาณ วิญญาณมันจะปรากฏเมื่อผัสสะ ถ้าไม่ผัสสะวิญญาณจะไม่ปรากฏวิญญาณคืออะไรคือตาวิญญาณทางตาวิญญาณทางหูวิญญาณทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยมันเป็นวิญญาณที่ หลงอ่ะ วิญญาณที่หลงเนี่ยมันจะปรากฏเมื่อเกิดผัสสะพอเราพบอาหารปุ๊บวิญญาณอะไรเกิดวิญญาณของกามคุณก็เกิด พบเรื่องราวต่างๆวิญญาณของโลกธรรมก็เกิดวิญญาณมันจะปรากฏเมื่อผัสสะพอเรามีสัมมาทิฏฐิรู้แล้วว่าเราจะตัดกิเลสยังไงศีล ใช่ไหมเราจะเว้นขาดเราจะมีปัญญาพิจารณาเห็นโทษเห็นภัยเราจะมีฌานได้เพ่งเผาแต่มันไม่ปรากฏตัว มันจะปรากฏตัวเมื่อมีผัสสะเท่านั้นเราคิดเอาเราทบทวนเอาเราปรุงแต่งมันเป็นวิญญาณที่เราเขาเรียกว่ามโนมยอัตตาเป็นวิญญาณที่ปั้นเอาแต่วิญญาณตัวจริงมันจะเกิดพวกเข้ามาเลยเขาเรียกว่าตัณหา มันจะลอยมาฟ้องเลยอ้าววันนี้มีขนมจีนน้ำยาใช่ไหมมันลอยมาเลย ถ้าในภพมันจะลอยอยู่ในภพเลยพอมาถึงมันผัสสะมันเอาเลยเหมือนกินเนื้อบุตรอ่ะกินสิ่งที่หลงที่รักอ่ะ กินเนื้อบุตรคือกินสิ่งที่หลงที่รักอ่ะฉะนั้นวิญญาณมันจะเจอสิ่งที่หลงที่รักเมื่อผัสสะ ถ้าไม่มีขนมจีนน้ำยาสมมติวันนี้มันใช่พอดีใช่ไหมมันก็ไม่รักมันก็ไม่หลงมันก็ไม่เจอไม่มีมันก็ไม่เป็นไรพอเจอปุ๊บเราจะได้ฆ่าที่เรือนยอดของมันเรือนยอดคือตัวหลง หลงมันก็แค่นามกับรูปปรากฏเป็นตัวเป็นตัวเป็นเรื่องเป็นเรื่องแต่เราไปจริงจังกับมันเราไปเห็นว่ามันเที่ยงเราไปเห็นว่าเป็นของงามไปเห็นว่าเป็นของที่มีตัวตนอร่อยมีตัวตนทั้งที่อร่อยไม่มีตัวตนฉะนั้นวิญญาณที่หลงอร่อยหลงสุขหลงเสพหลงอะไรอะไรในโลกนี้มันจะปรากฏเมื่อเกิดผัสสะ
คุณเปรมจิต ทิพย์เสถียรกุล ผู้ปฏิบัติธรรมชาวอโศก ได้กล่าวถึงผัสสะว่า
คำว่าผัสสะก็หมายถึงว่าการกระทบกัน เราต้องขยายความตรงนี้ก่อนว่าการกระทบกันระหว่าง คำพูดก็ได้ เสียงกับหูแล้วตาเนี่ยสำคัญมากคือบางครั้งไม่ต้องมีเสียงอ่ะแต่ใช้ตาเนี่ยเป็นตัวบอกความหมายอะไรอย่างเงี้ยบางทีเด็กเหมือนกันเห็นไหมเด็กเขาจะมีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแสดงอารมณ์เนี่ยมันออกทางตาได้ชัดมากอันนี้คือผัสสะให้เราเห็นชัดเลยว่ามันต้องมีผัสสะ แล้วเราจะเกิดอารมณ์ เราก็เรียนรู้เวทนาของเราเนี่ยอารมณ์ของเราก็คือเวทนาของเรา เราก็ต้องเรียนรู้ ไอ้ตัวเนี้ยว่ามันจะสุขหรือมันจะทำให้เราสุขหรือให้เราทุกข์หรือทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราดีใจทำให้เราเสียใจสารพัดเลยนะอารมณ์ทุกอย่างที่พ่อท่านพูดเมื่อเช้าเนี่ยที่พระท่านเทศ แล้วก็เลยหลงไปในโลกอ่ะคิดว่าอันนี้เป็นจีรังยั่งยืนเที่ยง แต่จริงๆแล้วอ่ะพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาแล้วว่าสิ่งนี้คือความไม่เที่ยง ที่สุดของ มันจะเป็นเรื่องของผัสสะนี่เป็นเรื่องที่สุดของศาสนาเลยนะ พุทธศาสนานี่ถ้ามีผัสสะนี่เป็นไปไม่ได้เลยอะปฏิบัติไม่ได้ไม่มีทาง สมัยก่อนที่เรายังไม่ได้เข้ามาเรียนรู้ยังไม่ได้ฟังจาก เรายังไม่ได้ปัญญาตัวปัญญานี่ก็จะเกิดจากผัสสะเหมือนกัน ตอนนั้นเรายังไม่มีผัสสะเราเรียนรู้ผัสสะไม่เป็นเนี่ยเราก็ไม่เกิดปัญญา แต่ตอนนี้เราก็จะไม่รู้เราก็จะทำให้เราหลงไปกับโลก เห็นอันนี้สวยก็หลงไปเลยอยากได้ เห็นอันนี้สุขโอ้โหนั่งตรงนี้เย็นสบาย ลมโชยวิวสวยแล้วก็ติดยึดอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือทำให้เราหลงเราเพลิดเพลินแล้วอยากจะได้มาเป็นสมบัติ อยากจะเอามา แต่พอเราเรียนรู้แล้วเรารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่เที่ยง ไม่ควรต้องมีไม่ควรต้องเอาไม่จำเป็น เราก็จะละลดละได้แล้วเราก็วางได้แล้วมันไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่มีอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละคือเอาเท่าที่มีเอาที่อยู่ทำให้รังชีวิตมันอยู่ได้แค่นั้นเองไม่มีอะไรชีวิตง่ายๆแต่ว่ามันอยู่ที่ปัญญาเราไงเราไปยึดอ่ะความไม่ยึดนี่แหละก็สำคัญมากเลยของศาสนาถ้าไม่เรียนรู้ตัวยึดของจิตนะของวิญญาณเราก็จะไม่มีทางบรรลุธรรมได้เลย การที่บรรลุธรรมได้เพราะว่าเรารู้ เราเข้าใจ ไอ้คำว่ายึด ไอ้คำว่ายึดนี่สำคัญที่สุดนะเป็นตัวรากของตัวทุกข์เลย แล้วทำให้เรารู้ว่าเราเวทนาเราเกิดเวทนาก็เป็นเพราะตัวยึด อันนี้ก็ชัดอีกเห็นไหมวนไปวนมามันก็หนีไม่พ้นหรอก ผัสสะ ทุกวันนี้ยังต้องเรียนรู้ผัสสะ <laughs> สำคัญมากเพราะงานเนี้ย ท่านเน้นมากเลยนะเมื่อวานนี้ท่านปฐมนิเทศท่านก็จะเน้นเรื่องอะไรว่า ลองมาตั้งหลักกันสักทีสิ5 วัน 7 วันตั้งใหม่ ตั้งหลักทำปฏิบัติเหมือนเราสมัยก่อนที่เราทำงานปลุกเสกเนี่ย เราจะตั้งใจมากเลยมาจากบ้านเนี่ยโอ้โหต้องทำให้ได้นะอย่างนั้นอย่างนี้ตามเขา แต่พอมาเจอหมู่กลุ่มเขาจริงๆบางทีอ่ะมันทำไม่ได้ อันนี้คือผัสสะเต็มๆเลยตรงนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้พอเราแก่วัดเข้าเราก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่อ่ะเริ่มต้นใหม่แล้วเรียนรู้มันไปใหม่ทำเหมือนคนเริ่มต้นใหม่แล้วเราก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเราจะได้ล้างสิ่งที่เราติดยึดเก่าๆออกท่านก็จะ ปลดเปลื้องมันออก <laughs> อย่าไปเอามันไว้ <laughs> ความเคยชินนะมันเป็นความเคยชินยิ่งอายุมากยิ่งล้างยาก คนแก่จะปฏิบัติธรรมได้ยากมากตรงนี้เห็นชัดเลยเพราะมันยึดไง ยึดที่อยู่เงี้ยไม่ยอมออกแล้วจะต้องนั่งตรงนั้นจะต้อง กินตรงนั้นจะต้องอะไรตรงนี้ จะนอนก็ต้องนอนตรงนั้นจะต้องเข้าห้องน้ำบางคนนะแปลกที่ปุ๊บไม่เข้าห้องน้ำเลยนะไม่ถ่ายเลยนะต้องกลับไปถ่ายที่บ้าน <laughs> มันมีนะคนยึดขนาดนี้เราโอ้โหแบบทรมานสังขารมากเลยเพราะความยึดเนี่ยจะทำให้สุขภาพป่วย คนป่วยนี่ก็เพราะความยึด การที่ไม่เรียนรู้ภาษาของตัวเองไม่ได้ชัดเจนกับตัวเองเลยว่าเราป่วยเพราะอะไรเนี่ยมันก็ชัดอีกอะเห็นไหมเรียนรู้ภาษานี้ไปได้หลายเรื่องเลยเยอะมากมันเป็นที่สุดของศาสนาแน่ ที่สุดของพรหมจรรย์ <laughs> เพราะท่านเทศเรื่องพรหมจรรย์เมื่อเช้า
ผัสสะนี่แหละเป็นเครื่องมืออาศัยที่จะทำให้หมดสุขหมดทุกข์ได้ ถ้าเราสามารถทำใจในใจโดยแยบคาย แยกอารมณ์แบบโลกียะกับอารมณ์ที่เหนือโลกียะออกจากกันได้ และทำให้เป็นอุเบกขา เราก็จะหมดสุขหมดทุกข์ในเรื่องนั้นๆได้ในที่สุดค่ะ